ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับกับช่วงนี้คว้าไมค์มาโชว์นะครับนะเรามีสองเบรกด้วยกันนะครับเบรกนี้เบรกที่หนึ่งนะครับกิจกรรมยังต่อเนื่องนะครับของน้องๆนี่มากมายหลายสิ่งจริงๆครับกับช่วงนี้ยิ่งต้องให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าหากน้องๆนะครับตีโจทย์เพลงมีความเข้าใจนะครับก็สามารถที่จะแสดงอารมณ์ออกมานะครับถ่ายทอดสีหน้า acting ต่างๆออกมาได้ถูกต้องตรงตามเพลงที่ตัวเองนั้นได้รับในการประกวดในการแข่งขันรอบ Champ of the Year นะครับครูเก่งนะครับสอนเทคนิคต่างๆให้กับน้องๆนะครับโดยการใช้ให้น้องๆเนี่ยได้เรียนเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านการสิ่งต่างๆนะครับที่ให้ที่ครูเนี่ยให้เด็กๆนะครับได้ทดลองทำทดลองสัมผัสดูเมื่อวานนี้ให้ทดลองจับเข็มหมุดนะฮะแล้วก็แบบว่าลองนึกดูว่าคุณรู้จักอะไรคุณคิดถึงอะไรนะครับให้ใช้จินตนาการของตัวเองครับวันนี้ครูเก่งนะครับนะฮะก็ยังมีทักษะนะครับโดยให้น้องๆเนี่ยได้จับคู่กันนะครับแล้วก็ได้แบบว่า เอ่อ เล่าเรื่องอธิบายถึงความในใจของตัวเองให้คนได้ฟังนะครับมาเป็นการแลกเปลี่ยนถ่ายทอดอารมณ์ของคนที่จะต้องมาร่วมแข่งขันในเวทีเดียวกันนะครับแต่ผมแอบสงสัยอยู่สิครับว่าตอนนี้คือมันมีห้าคนนะครับจะจับคู่ยังไงมันต้องมีแบบว่าเดี่ยวสักคนเขามีวิธียังไงเอาเป็นว่าไปดูดีกว่าครับในเนื้อรายการของเราช่วงนี้ว่าครูเก่งเขามีวิธีจัดการกับน้องๆที่กำลังจะเรียนรู้วิชานี้ได้อย่างไรไปชมภาพครับ
คว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
คือฮอดอ้ายเด้อ คือฮอดอ้ายเด้อ
สำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาเรียน Acting กับอาจารย์หนึ่งดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน สนุกมาก
การสร้างจินตนาการที่ทำให้เรามีจินตนาการมากขึ้น ให้สมมุติเป็นฟุตบอลประมาณเท่าเท่าเข็มอะครับให้เราจินตนาการเองว่าผิวของลูกบอลเนี่ยที่มีขนาดเท่านี้มันเป็นยังไงแล้วลูกบอลมันกลมขนาดไหน
ที่ครูหนึ่งให้เรียนก็มีอันหนึ่งที่เป็นเหมือน exercise ก็คือทำหน้าตาน่าเกลียดที่สุดพร้อมเสียงก็คือให้ทำว้ายฮ่า
ได้ประสบการณ์ตรงที่ว่าเวลาในการร้องเพลงหน้าเวทีเราควรที่จะถ่ายทอดให้คนดูมีความสุขยังไง
ก็มีแบบว่าประทับใจตรงที่ว่าจับอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> จับหาเหมือนมีอะไรกลมๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราต้องทำให้แบบคนอื่นรู้สึกให้ได้นะคะ เราจะได้เข้าถึงอารมณ์
เออ เริ่มดีขึ้นเห็นปะ เริ่มปล่อยความคิด เริ่มไม่ต้องคิดมากเพราะอะไรเหนื่อย ใช่ไหมเหนื่อยเริ่มไม่คิด ก่อนไปร้องเพลงวิ่งก่อนรอบสนามบอลสี่รอบแล้วขึ้นไปร้องจะได้ไม่ต้องคิดได้ไหมไม่ได้ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกเลยยอมจำนน คืออย่าคิดมาก ทีนี้เอ๊ะยอมจำนนเฉยๆมันไม่พอ มันต้องมีอะไรรู้ไหมมันต้องมีสมาธิเวลาไปร้องเพลงมันถึงจะมีพลัง นะวิธีการอ่ะเรื่องสมาธิทดลองนะเดี๋ยวพี่จะมีเรื่องจินตนาการนิดหน่อยสมมุติ สมมุติว่ามี ลูกบอลเล็กๆเหมือนหัวหัวเข็มหมุดเนี่ยเป็นจุดๆอยู่ข้างหน้า เราต้องเชื่อเลย ว่ามี ใช้ความรู้สึกนะ รู้สึกว่ามันลอยอยู่ข้างหน้าแล้วก็เอื้อมมือเข้าไปหาเข้าไปหามัน แล้วก็จับถามว่าเอ๊ะจุดนี้เนี่ย มันกลมหรือมันสี่เหลี่ยมลองจับดูมันเย็นหรือว่ามันร้อนนิ่มหรือว่ามันแข็ง สีมันเป็นสีอะไร รู้สึกใช้ความรู้สึกนะ จับเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อ มันใช่นะ มันใช่นะ นะหันไปทางอีกทางก็แล้วกัน หันมาปล่อยนะหันอีกทางปุ๊บเจอมันลอยอยู่หายใจเข้า เห็น มันลอยอยู่หายใจออกเดินเข้าไปหา หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง เอื้อม หายใจออกจับ จับแล้วก็หายใจปกตินะ จับปกติพอรู้สึกแล้วรู้สึกรู้สึกทั้งหมดแล้ว หายใจเข้า หายใจออก เห็นไหมจริงๆนี้เป็นเทคนิคละครใบ้นะ ถ้าเราเชื่อจะเริ่มแบบ พัฒนาไปสู่อย่างเงี้ยใช่ไหม ถูกไหมเนี่ยเราไม่ต้องแบบทำอะไรอย่างนี้เลยเพราะเวลาเราแตะฝาจริงๆถ้าเราเชื่อเนี่ย ถ้าเราเชื่อเราจับราวบันไดก็เป็นอย่างนี้ถูกปะ ถูกไหมถ้าเราเชื่อ ถูกไหม เราเชื่อว่ามันมีเดี๋ยวร่างกายมันทำเองใช่ไหมเราจับอย่างเงี้ย ใช่ไหมเราเดินจับอย่างเงี้ย ใช่ไหม ถ้าเดี๋ยวร่างกายมันทำเอง เออ ใช่ไหม เมื่อกี้นี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับจินตนาการหรือเกี่ยวกับเรื่องสมาธิ เมื่อเรามีสมาธิมีความต้องการต้องการแต่เข้าไปจับมันและมีสมาธิอยู่กับมัน มันจะเกิดความเชื่อ อ่ะเดี๋ยวมีเอ็กซ์ไซส์หนึ่งทดลองดูนะ มีห้าคนที่ขอแบ่งกลุ่มนี้ได้ไหมสาวๆมาอยู่รวมกัน นะชายหนุ่มนะ A B C A B นะ เราทุกคนเนี่ยนะเรามีเรื่องประทับใจในชีวิตถูกไหม ทุกคนมีเรื่องประทับใจในชีวิตนะเรื่องประทับใจเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ เศร้าก็ได้ หรือดีใจก็ได้เรื่องโดนใจ ลองเลือกสักหนึ่งนาที สั้นๆสักนาทีเดียวพออ่ะไม่เกินสองนาทีอ่ะ นะไม่เกินสองนาทีสั้นๆเอาเหตุการณ์วันนั้นเลย ที่เราประทับใจโดนใจ วันนั้นเลยประทับใจโดนใจ นะ A เล่าให้ B ฟังไม่ถามอะไรทั้งสิ้นฟังฟังอย่างเดียว พอพี่บอกว่าครบ B เล่าให้ A ฟัง นะ A ฟังอย่างเดียวเหมือนกัน นะกลุ่มนี้นะ A เล่าให้ B ฟัง B ฟัง A จบแล้ว เล่าเรื่อง B ให้ C ฟัง C ฟังเรื่องของ B จบแล้วเล่าเรื่องตัวเอง C ให้ A ฟัง คนฟังไม่พูดฟังอย่างเดียว นะอ่ะเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ เอาเอาโดนที่สุดในชีวิตไป แบ่งหลบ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 เออไปคุยกัน เออ อ่ะพร้อมนะครับอ่ะเรามาเรามาเรามานั่งล้อมวงกันนิดนึงนะเมื่อกี้นี้เราได้ฟังเรื่องของเพื่อนไปละใช่ไหมเรื่องราวของเพื่อนประทับใจ จริงๆมันควรจะมีเวลามากกว่านี้เนาะแต่ว่าเวลามันสั้นไปนิดนึงไม่เป็นไร ทีนี้ขั้นต่อไปเรื่องที่เราฟังมาเมื่อกี้เรื่องของเพื่อนเนี่ย เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เรื่องของเพื่อนนะไม่ใช่เรื่องของเรานะ เรื่องของเพื่อนเรื่องของเพื่อนนะแต่เราจะเล่าประหนึ่งกับว่าเรื่องนั้นคือเรื่องของเราเอง ได้ไหม นะตอนเล่าเนี่ยไม่ได้เล่าเรื่องของเราแล้วนะ เล่าเรื่องที่ได้ฟังมาใช้ชื่อเราเลย นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆอ่ะคนใครก็ได้ครับอาสาสมัครคนแรกใครก็ได้อ่ะคนแรกเลยไป มาจากนั้นพวกเราคนฟังเราอยู่ด้านนี้ นะคนแรกยืนตรงนี้จ้ะตรงนี้เหมือนกันครับไม่เกินสองนาทีหนึ่ง พร้อมพร้อมไหม เล่าเลยดังๆ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ KM ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ สี่สอง สี่ สอง แปด แปด เก้า
เรื่องราวของแต่ละคนนะครับที่คุณผู้ชมนะครับได้ฟังไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันนะครับก็อย่างนี้แหละครับแต่ละคนนะครับก็มีที่มาที่ไปแตกต่างกันมีพื้นฐานครอบครัวนะครับมี วัฒนธรรมท้องถิ่นที่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอีสานหรือว่าจะเป็นภาคกลางนะครับนะฮะมันก็ต้องมีอะไรที่ไม่เหมือนกันเป็นธรรมดาแต่เมื่อทุกคนมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับความฝันเดียวที่ทุกคนนั้นพุ่งตรงไปเหมือนกันครับคือความสำเร็จในการเป็น Champ of the Year ครับในช่วงหน้าครับของคว้าไมค์มาโชว์เบรกที่สองนะครับดูสิครับว่าความสุขต่อไปครับหลังจากที่ทุกคนนั้นได้เปิดใจพูดถึงเรื่องราวของตัวเองออกมาแล้วขั้นตอนต่อไปครูเก่งเขาจะทำอย่างไรทำให้น้องๆนั้นได้มีทักษะเรื่องของ acting มากขึ้นสักครู่เดียวครับอย่าเพิ่งหนีหายไปไหนครับ กลับเข้าสู่รายการคว้าไมค์คว้าแชมป์กับคว้าไมค์มาโชว์เบรกที่สองกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเบรกที่แล้วนะครับผมแอบเห็นนะครับว่าคะแนนกราฟคะแนนการโหวตของแต่ละคนนั้นนะครับมีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะแตกต่างเริ่มมีการทิ้งช่วงแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นใครที่แบบว่าถูกทิ้งอยู่นะฮะรีบนะครับโหวตตามมาเลยนะครับนำมาตามให้ทันเพื่อนส่วนใครที่นำอยู่อย่าชะล่าใจนะครับถ้าเพื่อนตามทันแซงคราวนี้ล่ะจะลำบากนะครับมาถึงช่วงนี้ครับกับการที่ให้น้องๆนะครับไปเรียน Inner Acting นะครับงานเข้าน้องๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะในเบรกก่อนเบรกที่แล้วนะครับนะฮะคุณครูนะครับก็ได้ให้แบบเด็กๆนะครับได้เล่าเรื่องของตัวเองให้เพื่อนฟังนะไอ้เพื่อนก็ฟัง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 ไม่รู้จะจำรายละเอียดได้มากน้อยเพียงใดแต่เบรกนี้ครูบอกว่าเอาล่ะ นักเรียน ให้มาเล่าเรื่องของเพื่อนที่เล่าให้ฟังโอ้โหงานเข้าเลยครับนะถ้าจำได้เยอะก็ดีไปถ้าจำไม่ได้งานนี้ลำบากแล้วครับโจทย์ในข้อนี้นะครับจะมีผลต่อการร้องเพลงน้องๆอย่างไรและน้องๆจะสามารถเล่าเรื่องของเพื่อนได้หรือไม่นั้นไปชมภาพกันดูครับ
คว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
คือผมพยายามที่จะหาที่จะทำยังไงนะให้น้องๆเนี่ยสามารถร้องเพลงได้อย่างมีความรู้สึกที่สามารถเล่าเรื่องราวที่มีเนื้อหาเนี่ยนะฮะเนื้อหาเรื่องราวที่อยู่ในบทเพลงออกมาสื่อสารกับคนดูให้ได้ มีวิธีการนะครับใช้เอ็กซ์ไซส์ทางการละครเนี่ยใช้แบบฝึกหัดทางการละครเนี่ยมา ชี้ ชี้นะชี้ชัดทำให้เขาเห็นว่าเขาจะเลือกคิดแบบไหนเลือกทำแบบไหนเพื่อให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถถ่ายทอดเรื่องราวเนื้อหาในบทเพลงไปสู่ผู้ชมได้พอลองทำดูแล้วก็จะเห็นว่าเขาสามารถพัฒนานะพัฒนาขึ้นเราก็จะเห็นว่าการร้องเพลงของเขาเนี่ย มันเกิดการพัฒนาจริงๆนะมีความรู้สึกมากขึ้นนะครับเรื่องที่เราฟังมาเมื่อกี้เรื่องของเพื่อนเนี่ย เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังประหนึ่งกับว่าเรื่องนั้นคือเรื่องของเราเองอ่ะคนใครก็ได้ครับอาสาสมัครคนแรกใครก็ได้อ่ะคนแรกเลยป่ะ มาจากนั้นพวกเราคนฟังเราอยู่ด้านนี้ นะคนแรกยืนตรงนี้จ้ะตรงนี้เหมือนกันครับไม่เกินสองนาทีหนึ่งพร้อมพร้อมไหม เล่าเลยดังๆ
ค่ะก็ น้องเล้งนะคะก็ได้ประที่เรื่องที่ประทับใจนะคะก็คือส่งแผ่นซีดีเข้ามาประกวดรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์แล้วส่งไปตั้งแต่ซีซั่นที่สี่แล้วตัวเองก็ตื่นตั้งแต่เช้าขึ้นมาดูทีวีทุกวันเลยว่าเมื่อไหร่จะเจอตัวเองเมื่อไหร่จะพี่การจะโทรมาบอกสักทีว่าเอ่อได้ผ่านเข้ารอบสิบคนก็ส่งไปตั้งแต่ซีซั่นที่สี่แล้วก็นึกว่าตัวเองจะไม่ได้แล้วเพราะว่ายังไม่มีวี่แววยังไม่มีอะไรเลยก็ เอ่อ ก็เลยนึกว่าตัวเองไม่ได้แล้วก็วันนั้นก็สระผมให้ลูกค้าอยู่พอสระได้สักพักหนึ่งน้าก็เลยบอกเออน้าน้ารับโทรศัพท์ว่ามีเสียงผู้ชายโทรมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ก็ขอสายโบโบโบเอ่อขอสายเล้งเล้งก็เลยมารับโทรศัพท์พอรับโทรศัพท์เสร็จก็บอกว่าฮัลโหลค่ะพี่การก็พูดว่ายินดีด้วยนะคะน้องเล้งได้ผ่านเข้ารอบเอ่อ รายการคว้าไมค์คว้าแชมป์แล้วเล้งก็กระโดดดีใจกอดกับน้าอยู่สองคนบอกได้จริงเหรอได้จริงเหรอน้าก็บอกได้จริงๆอะไรอย่างนี้ ก็มาประกวดก็ดีใจมากก็มาประกวดในรอบสิบคนตอนแรกก็ยังกังวลอยู่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน พอประกวดไปเสร็จ ก็ผ่านห้าคนก็ดีใจมาก แล้วก็มาอีกห้าคนก็ยังกังวลอยู่ว่าเออจะได้ไหมก็คิดว่าก็คง ห้าสิบห้าสิบไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็เลยพอประกวดเสร็จประกาศผลมาว่าเล้งได้ก็ดีใจแล้วก็พอขึ้นรถน้าขับรถมาก็ถามน้าว่า ได้จริงเหรอ น้าบอกได้จริงเหรอแล้วก็ตัวเองก็ดีใจมากคือเอาถ้วยไปตั้งไว้ในร้านแล้วลูกค้าก็ถามว่า อ้าวสระผมอยู่ดีๆใครมาประกวดร้องเพลงเนี่ยประกวดร้องเพลงไปประกวดร้องเพลงชนะเลิศด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณครับอ่ะ โอเคอ่ะคนต่อไป อ่ะ อ่ะเอาเลยกุ้งไป กุ้งเล่ากุ้งต้องเล่าให้พี่ฟังถูกไหมเล่าทุกคนฟังใช่ไหม
ครับ
อ่า เล่าเลย พร้อมนะครับอ่ะฟังนะเราฟังนะอ่าฟังเขา
ครับสำหรับประสบการณ์ที่ผมภาคภูมิใจที่สุดนะครับก็คือมีมีมีประสบการณ์หนึ่งที่ตอนนั้นที่จังหวัดราชบุรีไปประกวดร้องเพลงครับ ก็คือวันนั้นไปประกวดแล้วโชคดีได้รางวัลที่หนึ่ง ก็คือชนะเลิศแต่คราวนี้ก็คือหลังจากที่เราได้รางวัลแล้วทางคณะกรรมการของของที่เราประกวดเขาให้เราโชว์ร้องเพลง สองเพลงคนที่ชนะเลิศเราก็ผมก็ร้องไปร้องไปพอร้องเสร็จปุ๊บ คราวนี้ ตรงที่จัดจัดประกวดมันจะเป็นตลาดตลาดมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของต่างๆ พอดีหลังจากที่ผมโชว์โชว์ร้องเพลงเสร็จปุ๊บ พ่อค้าแม่ค้าก็เดินมาเลยครับ คน บางคนก็ขายข้าวต้มมัดอันนี้เขาผูกเป็นพวงมาลัยมาคล้องคอผม คนเขาขายผักก็คล้องผักอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออ ชอบชอบในการ ผมร้องเพลงแล้วก็ปลื้มแต่เขาบอกว่าไม่มีตังค์นะเออ ก็มีเท่าที่เขาขายอะไรเขาก็มามอบให้เพื่อที่จะ ว่าเป็นเป็นเป็นคนที่ชอบอ่ะชอบชอบแล้วก็แสดงออกเขาไม่มีตังค์อ่ะ เขาก็เลยเอาของที่เขาขายอ่ะมามอบเป็นเป็นรางวัลให้ผมครับ นี่ก็คือรางเอ่อ เหตุการณ์ที่ผมประทับใจครับผม
โอเคอ่าขอบคุณครับ อ่าอันนี้ไป
ค่ะก็มีวันหนึ่งติ๊กได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เชียงใหม่ไปกับแม่ แล้วก็น้อง แล้วก็พี่ๆทีมงานที่ที่วงที่ต้องไปร้องเพลง แล้วก็เอ่อพอ ขับรถไปก็พอไปถึงเชียงใหม่น้อง ไม่ยอมถ่าย ก็คือไม่ยอม <laughs> พออยู่บนรถไม่ก็ลงมาก็ค่ะก็ไม่รู้จะทำไงก็ขับรถไปเรื่อยๆพอไปถึงสถานที่ที่งานที่ต้องร้องเพลงก็ไปรอร้องเพลง แล้วก็วันที่ได้ร้องเพลงนั้นที่คือเวลาขึ้นไปร้องเพลงน้องอยู่ข้างเวทีมีพี่ทีมงานอุ้มน้องอยู่ก็ตรงหน้ามีคนตีกันแล้วก็ตีมาวิ่งมาหลังเวทีน้องก็บอกก็คิดว่าคนพวกนี้จะมาเล่นกับเขาเขาก็เล่นแล้วพี่พี่พี่ทีมงานก็ถามว่าทำอะไรเนี่ย เขาตีกันรู้ไหมเนี่ยแล้วก็เสร็จปุ๊บพอจบงานนั้นก็ได้ไปเที่ยวไปเที่ยวก็ไปเที่ยวที่ที่ที่เชียงใหม่ก็ ก็สวยมากสุดท้ายก็ได้ไปเที่ยวที่สวนสัตว์ ค่ะ
สำหรับผมนะครับ ผมก็ประทับใจตอนที่ผมมาประกวดรายการแฟนทีวีนะครับรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ ก็เป็นเวทีที่ผมประทับใจมากเพราะว่าตั้งแต่ผมก้าวมาเนี่ยเข้ามาในการประกวดเนี่ยเราได้มาเจอสัมผัสกับครูเพลงระดับประเทศอย่างเช่นครูไพรัตน์ครูบอยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบทำให้ผมแบบปลื้มใจมากเพราะว่าเกิดมาไม่เคยเจอระดับครูเพลงอะไรแบบนี้แล้วก็ได้มาเจอห้องอัดของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold อะไรเงี้ยครับแบบทำเพราะว่าเราไม่เคยไม่เคยที่เข้ามาอัดในรายการนี้แล้วแบบได้มาสัมผัสกับห้องอัดที่มีพวกพี่ๆศิลปินเคยอัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ได้มาสู่รายการแฟนทีวีแล้วเพราะว่ารายการนี้แบบสร้างอนาคตให้เราอะไรเงี้ยครับสร้างอนาคตแล้วก็ เป็นบันไดก้าวแรกที่เราก้าวไปสู่ศิลปินต่อไปเงี้ยครับก็ผมรู้สึกประทับใจมากๆที่ได้มาประกวดรายการนี้ครับขอบคุณครับ
นะ
ก็ จะเล่าเรื่องตั้งแต่เด็กอะค่ะตอนตอนตอนเด็กตอนที่เกิดมามาแล้ว ปกติเด็กเราจะจะคลานใช่ไหมคะจะคลานก่อนค่อยเดินแต่แต่โบแปลกมากเลยค่ะก็คือโบไม่คลานแล้วแบบใช้แบบเนี่ยค่ะเลื่อนใช้มือแบบเลื่อนเอาเองเอาอะค่ะไม่ไม่คลานแล้วทีนี้เด็กตอนเด็กแบบซนมากคือซนแล้วทีนี้เอามือค่ะไปแหย่ปลั๊กไฟ
โอ้
แล้วแหย่ปลั๊กไฟแล้วก็เลยโดนไฟดูดพอไฟดูดเสร็จแล้วแม่ก็มาช่วย แม่มาช่วยพอแม่มาจับปุ๊บ แม่ก็เลยโดนไฟดูดตามแล้วพ่อก็วิ่งมาพ่อไม่รู้จะทำไงตายแล้วจะทำยังไงเนี่ยพ่อก็เลยแบบถีบถีบเลยค่ะถีบทั้งแม่ทั้งลูกเลยกระเด็นเลยทั้งสองคนแบบถ้าไม่งั้นก็ต้องโดนดูดด้วยกันนะคะแล้วทีนี้พอสักพักพอมีใครมาเห็นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะจะชอบถามว่าเนี่ยตกลงเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายเนี่ยทำไมดื้อจังซนจังก็มีแบบตกบันไดอะไรอย่างนี้บ้างค่ะก็มีแบบตอนเด็กแบบซนมากค่ะ
โอเค น่านั่งคุยกันเล็กน้อย นั่งคุยเล็กน้อย ไฟดูดหน้าตายเลยเนี่ย มีเวลามากพอพืดลุงมาลุงมาจับลุงโดนดูดอีกนะ นะป้ามาป้ามาจับโดนดูดอีกไปตื้อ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 ตัดภาพมาทั้งหมู่บ้านโดนดูดหมดเลย
ถีบเลย
เป็นกระแสไฟฟ้าอ่ะถามว่า เมื่อกี้ที่เราเล่าเรื่องเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของเราถูกป่ะ
ค่ะ
เราฟังแล้วเราเชื่อไหมว่าเป็นเรื่องของเขา เออเมื่อกี้ที่เขาเล่ามาเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่าเรามีเอ็กซ์ไซส์นี้นะ เราจะเชื่อไหมว่าเขาพูดความจริง
เชื่อค่ะ
เชื่อไหม
เชื่อค่ะ
คือดูมันดูมันธรรมชาติไหม เอ้ย มานั่งฟังแล้วเปล่า อ่า ถามว่าเมื่อกี้ที่เขาพูดน่ะเขาเล่าให้ฟังเราเชื่อไหมว่าเป็นเรื่องของเขาเอง
เชื่อค่ะ
เชื่อเออทำไมถึงเชื่ออ่าจะเอาแล้วจะถ่ายหนังเงียบบ้างเสร็จแล้วยังเสร็จแล้วใช่ไหม จะรอดูจะรอดู เออ เออ อ่ะพี่เปาเคยทำนี้เหมือนกันเอออันนี้เราให้เขาเล่าเรื่องจำได้ไหมเราเราเล่าเรื่องของเพื่อนแล้วเพื่อนก็มาเล่าให้ทุกคนฟัง ถามว่า อะไรที่ทำให้เรารู้สึกเชื่อ วิธีการพูดของเขาไหม เขาเวลาดูเขาดูเขา relax ไหมเขาว่า relax นะครับว่าดูเขาผ่อนคลายไหมเวลาเล่าเรื่อง นะเออมีตีกันด้วยนะอันนี้ก็ไฟดูด ใช่ไหมอันนี้ก็ ความภูมิใจก็ความภูมิใจที่เขาเข้ามานี่แม่ค้าพ่อค้าเอามาคล้องพี่เชื่อว่าเป็นเรื่องของกุ้งเองเลยนะ ใช่ไหม เวลาเราดูเหมือนกันเวลาเราร้องเพลงเนี่ย อันดับแรกที่บอกอะต้องร้องเพลงแล้วคนเชื่อก่อนว่าเรื่องนี้ มันเขาเรียกว่ามันเกิดความจริง อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นจริงๆนะแต่มันมีความจริงที่มันสะท้อนในจิตใจของเราว่าฟังแล้วเนี่ยมันเกิดความเชื่อเมื่อเชื่อแล้วเราก็ชอบเมื่อชอบแล้วมันเกิดอะไรไหม ก่อนจะชอบเนี่ยเมื่อเชื่อแล้วเนี่ยในความเชื่อมันมีจินตนาการ ตอนที่เล่าเห็นจินตนาการไหม เล่าไปเห็นไหมว่าเหมือนตัวเองมันร้องแล้วก็มีคนมาให้จริงถูกไหม ถูกป่ะ เออ เวลาเออรถวิ่งไปโค้งไปโค้งมาแล้วน้องต้องแวะขี้เนี่ยเห็นภาพไหม เห็นภาพไหมทั้งที่ไม่เคยไม่เคยถูกป่ะ แล้วถามว่าไม่เคยแล้วมันนึกได้ยังไงอ่ะ ไอความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยเราเห็น เราเรา มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันส่งทอดถึงกัน นี่เหมือนกัน ในเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยเราอ่านเนื้อ เมื่อเราอ่านเนื้อแล้วเราอ่านเนื้อแล้วเข้าใจเนี่ยมันจะเกิดภาพ ถูกไหมเออเหมือนอ่านบทเกิดภาพไหมเกิดภาพ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เพื่อนเราเนี่ยนะ เล่า เล่าให้เราฟัง นั่นเหมือนกับ ตอนนั้นเนี่ย เรากำลังอ่านเนื้อเพลงและทำความเข้าใจเนื้อเพลงอยู่ ถ้าทำความเข้าใจเนื้อเพลงแล้วไม่ได้คิดว่าจะร้องยังไงจะทำหน้ายังไง จินตนาการจะเกิดขึ้น ขณะร้อง มีความต้องการคือร้องให้คนดูได้รู้ว่าฉันรู้สึกอย่างไร ร้องเลย ใจที่คนดูเดี๋ยวจินตนาการจะเกิดขึ้น ทุกอย่างจะมาเอง แต่ต้องซ้อมให้ดี เพราะนั้นนะเดี๋ยวเราจะร้องเพลงเมื่อกี้อีกที ไม่ต้องร้องจบจบเพลงก็ได้นะนะ
ก็มีการเล่าเรื่องให้กันฟังอย่าง A B C เมื่อสักครู่นี้ที่ได้ชมกันนะคะ ก็มีน้องเล้งก็เป็น A ใช่ไหมคะ ก็เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเองให้พี่ๆฟัง เรื่องที่พี่ๆเขาเล่าให้ฟังนั้นก็นำมาเล่าให้กับอาจารย์ฟัง ก็เหมือนกับการร้องเพลงที่จะต้องสื่อสารอารมณ์ออกมาในการเล่าเรื่องของเพลงเพลงนั้น ซึ่งเราคล้ายๆเป็นตัวละครในเพลงเพลงนั้น
ครับหลังจากที่ได้มาเรียนกับครูหนึ่งแล้วครับก็ได้รู้เทคนิคในการร้องเพลงในการที่จินตนาการว่าเราเป็นตัวละครตัวหนึ่งในเพลงเพลงนี้แล้วทำให้ผมเนี่ยถ่ายทอดอารมณ์ออกไปได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นครูหนึ่งท่านท่านฝากไว้ว่าถ้าเกิดว่าเรียนไปวันนี้ถ้าเราไม่ฝึกฝนต่อเนื่องก็จะทำให้เราลืมไปหรือว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมสิ่งนี้ผมก็จะจำคำสอนของคุณครูที่สอนไปนะครับกลับไปที่บ้านก็จะฝึกฝนตามที่เรียนไปวันนี้ครับ
ในเรื่องที่อาจารย์ให้ตีความในเนื้อเพลงก็คือต้องรู้ก่อนว่าเราใช้เพลงอะไร เพลงนั้นมันตีความหมายยังไง แสดงให้เห็นถึงอะไรว่าเพลงนั้นเรา รักเขามาก รักเขามากแล้วเราจะแสดงออกไปยังไง ให้คนรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวเพราะว่านักร้องศิลปินทุกท่านก็คงจะจะต้องมีกันทุกคนการถ่ายทอดความเป็นศิลปินออกมาในตัวอย่างเงี้ยครับถือว่าเอาไปใช้ในการประกวดร้องเพลงได้เลยทีเดียวครับงานนี้ก็คงจะต้องใช้ที่ครูหนึ่งท่านได้สั่งสอนมาแน่นอนครับ
วันนี้นะคะก็สนุกค่ะที่ได้มาเรียนกับครูหนึ่งก็ขอขอบพระคุณทางรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ที่ได้ให้โอกาสเรียนและทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่โบไม่คิดว่าโบจะได้ทำมาก่อนเลยก็ขอขอบคุณรายการ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ KM ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า
หลายๆคนนะครับเห็นกิจกรรมต่างๆที่น้องๆได้ทำในการเก็บตัวนะครับบอกว่าโอ้โหอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมแบบนี้จังเลยเพราะว่าได้ความรู้และก็สนุกด้วยนะครับถ้าอยากนะครับระหว่างนี้เตรียมตัวนะครับนะฮะฝึกร้องเพลงไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าเมื่อใดที่เราเปิดรับในปีที่สามของรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นะครับเมื่อนั้นถ้าคุณพร้อมสมัครเข้ามาคุณมีโอกาสเข้ารอบนะครับแล้วก็มีโอกาสได้มาทำกิจกรรมแบบนี้เหมือนกับน้องๆทั้งห้าคนอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับจะมาปิดท้ายวันศุกร์นะครับนะฮะซึ่งจะเป็นวันดีเดย์สำคัญแล้วครับนะฮะดูสิครับว่ากิจกรรมสรุปปิดท้ายนะครับครูเก่งนะครับจะสรุปใจความเนื้อหาให้กับน้องๆอย่างไรและน้องๆจะสามารถเข้าใจนะครับเรื่องของการเรียน Inner Acting ได้มากน้อยเพียงใดที่สำคัญครับครูเก่งจะให้ร้องเพลงครับโอ้โหเดี๋ยวดูความแตกต่างนะครับเปรียบเทียบระหว่างการก่อนเรียนเมื่อวันจันทร์กับหลังเรียนจบแล้วนะครับเด็กๆนั้นจะมีความเปลี่ยนแปลงในการถ่ายทอดอารมณ์เพลงมากน้อยเพียงใดพรุ่งนี้มาหาบทสรุปได้ในรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ครับวันนี้เวลาหมดนะหมดแล้วนะครับนะฮะทั้งเพลงและก็เนื้อหาต่างๆนะครับผมนำเสนอไปครบหมดถ้วนแล้วจริงๆอยากจะต่อไปสักชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงนะฮะแต่ต้องแหมอยู่ที่คุณผู้ชมทางบ้านแหละครับนะฮะถ้าอยากให้รายการของเราอยู่กับคุณนานๆลองส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับไม่แน่ครับเมื่อมีการปรับผังแต่อย่างใดก็อาจจะมีโอกาสที่เราจะได้เจอกันนานขึ้นก็ได้นะครับอืมอันนี้บอกเป็นเคล็ดเอาไว้นะครับเอาละครับแต่ก่อนจากกันนะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าขาดสปอนเซอร์ใจดีนะครับเราคงไม่ได้เจอกันนะครับขอขอบคุณนะครับสำหรับไบกอนขนม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ครับขอขอบคุณครับผู้จะมอบรถกระบะ Smart Cab นะครับให้กับ Champ of the Year ครับไม่รู้ว่าใครจะได้ขับกลับไปแต่เป็นห้าคนที่คุณกำลังเชียร์อยู่นี่นะครับนะขอบคุณกาแฟลดความอ้วนเนเจอร์กิฟต์ครับเรามีความสุขที่เห็นทุกคนมั่นใจขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับสุดท้ายต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใหม่ความสุขที่ใช่รอบๆตัวขอบคุณครับโอ้ลืมไม่ได้ขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับที่ติดตามรายการของเรามาตลอดทั้งคนที่ส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ไม่ส่งอันนี้ก็ไม่ว่าอะไรนะครับแค่เปิดดูเราเราก็ชื่นใจแล้วละครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับวันศุกร์ปลายสัปดาห์นะครับพรุ่งนี้มีความสนุกมากมายแน่นอนครับอย่าพลาดกับคว้าไมค์คว้าแชมป์เจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ